ครับดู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 เห็นผมเดินมาใส่เลยนะครับ สงสัยคงจำได้คงจะถามนะครับว่า คำหมื่นไปไหนดูศรีนวล ช่วงนี้ต้องอยู่บ้าน ไปก่อนนะครับผมอยู่บ้านไปก่อน อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนหลายวันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านศรีนวลนะครับ วันนี้ไม่ได้พาคำหมื่นมานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า คุณหมอมาหาคำหมื่นแล้วนะครับคุณหมอให้งด ให้งดออกจากบ้านนะครับผม คุณหมอให้งดออกจากบ้านเพื่อจะ ไม่ให้ กระทบกระเทือนหรือว่าไม่ให้เจอแดดเจอลมนะครับผม ต้องให้พักผ่อนนะครับผมตอนนี้อาการคำหมื่นก็ยังไม่หายนะครับ วันนี้มาอยู่ที่บ้านศรีนวลนะครับนี่นะครับ ศรีนวลก็ เริ่มได้เอาดินนะครับเอาดินขึ้นแล้วนี่ครับนี่ เอาดินขึ้น เป็นโนนตรงกลางเลยนะครับ ร่มเงาเย็นสบายนะครับผม ก็กำลัง ควานก็กำลังเอาหินมาลงนะครับ เอาหิน ควานโจ้ควานสว่างนะครับเอาหินมาลงเพื่อจะทำ เสา ที่ถู ให้ สาวๆให้หนุ่มๆนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่ท่าน ได้นะครับ ส่งคะแนน เพื่อจะ ให้เราทำ เสาเพื่อให้ช้างถูนะครับ ขอบพระคุณพี่มานพนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้เราเอาหินมาก่อนนะครับยังไม่ได้ทรายนะครับ นี่เป็นหลุมที่เราจะทำนะครับ นะครับ กำลังเอาหินลงนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับว่า จะใหญ่จะมั่นคงแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับผม เราไปดูศรีนวลกันครับ ศรีนวลเหงาแล้วนะครับผมศรีนวลเหงาแล้วไม่มีเพื่อนนะครับ คำเหมือนก็ต้องพักอีกหลายวันนะครับผมคงจะได้ มาหานะครับช่วงนี้ก็ ไม่ได้มาหาครับดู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 เห็นผมเดินมาใส่เลยนะครับ สงสัยคงจำได้คงจะถามนะครับว่า คำหมื่นไปไหนดูศรีนวล ศรีนวล คิดถึงคำหมื่นไหมอู้ดูดูครับอู้ ดูครับดมกลิ่นแล้วครับดมกลิ่นแล้ว นี่ดมกลิ่นแล้ว ดมกลิ่นแล้ว สงสัยปกติเห็นผมแต่ต้องมีคำหมื่นนะครับ ดูดูครับ โยกแล้วสงสัยจะทำจะถามข่าวผมนะครับ สงสัยจะถามว่า คำหมื่นไปไหนนะครับ ไงครับศรีนวลเย็นไหม เย็นบ่ ไม่ตากไม่ต้องตากแดดแล้ว ไม่ต้องตากแดดอีกแล้วนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตานะครับ ศรีนวลจนมีบ้านหลังใหญ่หลังโต มีที่หลบแดดหลบฝนเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผม โอ้กินหญ้านะครับ บ้านศรีนวลบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ติดท้องทุ่งนาลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นปลอดโปร่งมากๆเลยนะครับ ออกจากบ้านศรีนวลแล้วก็เราขนดินลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ไปตัดอ้อยนะครับ ผมตัดอ้อยนะครับ นี่นี่ก็คืออ้อยที่เขา ให้นะครับ คือให้ซื้อ คันละร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ แต่ว่าเราเอามาไม่ได้ครับ เราเหนื่อยนะครับ ไป ไปกลางแดดเลยนะครับ ก็เลยได้มาแค่นี้ครับผม คันละร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ ผม เป็นอ้อยคั้นน้ำอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปให้สองสาวดูครับว่า จะ อร่อยหรือเปล่านะครับ นี่ครับสองสาวนะครับ ถ้าหมื่นก็งดออกจากพื้นที่นะครับผม นี่ก็ ช่วงเช้าก็ไปแวะดูศรีนวลนะครับผม ที่คำหมื่นก็ยัง ยังไหลอยู่นะครับ น้ำตานะครับนี่นะครับ แต่ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผม คุณหมอก็มาดูแล้วนะครับ ผม คุณหมอก็มาดูแล้วนะครับ นี่ให้ชิมอ้อยดูก่อนนะครับ อ้อยที่เราไปตัดมาเหนื่อยเลยนะครับ นี่เราก็ไปกับ แม่ควานนะครับ ไปกับน้องไผ่นะครับ ผมบัวตองลูกหิวไหม ให้ชิมก่อนนะครับ อ้อยก็ตัดยากนิดนึงนะครับ ผม อ้อยไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อ้อยห่างๆแต่ว่า เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็เลยอยากได้นะครับ ก็เลยทนเอาสู้เอานะครับ เพื่อให้เขาได้กินนะครับ อร่อยไหมครับมื้อ ช่วงนี้ต้องอยู่บ้าน ไปก่อนนะครับ ผมอยู่บ้านไปก่อน อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนหลายวันนะครับ ต้อง ให้หายก่อนนะครับ คุณหมอก็บอกว่าให้ อยู่บ้านนะครับ อย่าเพิ่งออกไป ล่าเริงออกไป อ่า เจอลมเจออะไรนะครับ ผม ครับ ยังไหลเป็นทางอยู่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผม เป็นนานมากๆเลยนะครับ คุณหมอก็มาดูแล้วก็ให้ยาล้างตา ให้ ยา เปลี่ยนยาใหม่ให้นะครับ ผมเปลี่ยนยาใหม่ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลอง รอดูว่าจะจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ช่วงที่คุณหมอมาก็ ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับผม หมอมาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ามาก็เอายาให้ สั่งยาให้แล้วก็กลับนะครับ โอ้คนนี้เหนื่อยเลยครับผม แต่ก็สู้ครับผมไม่ถอย เห็นสองสาวของเรา ได้กินอ้อย หวานๆแล้วก็ หายเหนื่อยแล้วครับผมมาถึงเขากินอ้อย อย่างอร่อยแล้วก็หายเหนื่อยครับ เราทราบเราก็รีบไปเลยนะครับ เรากลัวเขาไถทิ้งก่อนนะครับ เรากลัว เขาจะเอาหมดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ รู้ข่าวเฉพาะเรานะครับ ทางบ้านตะกลางก็รู้นะครับ ก็รู้ข่าวเราก็เลยต้องรีบไปตัดนะครับ ไม่รู้จะโยกอะไรบัวตอง ได้เวลาครับผม อันนี้สิบหกนาฬิกาแล้วได้เวลาไปอาบน้ำนะครับ ได้เวลาอาบน้ำได้เวลา ดื่มน้ำแล้วนะครับ ก็ก็จะยืนโยกนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ ก็ไปตัดอ้อยตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ผมตอนนี้ก็ จะเข้าสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ แดดร้อนๆเลยครับผม ยอมรับวันนี้เหนื่อยจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่ท้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ผม วันไหนหายแล้วจะพา คำหมื่นไปหาสีนวลนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ